คุณผู้ชมคะถ้าพูดถึงนักกีฬาดาวรุ่งนะคะของทีมวอลเลย์บอลสาวไทยนะคะหนึ่งในนักกีฬาที่น่าจับตามองก็ต้องยกให้น้องบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีตำแหน่งหัวเสาวัยสิบห้าปีที่เจ้าตัวบอกว่าแม้จะโดนกระแสโจมตีอย่างหนักแต่ก็ไม่เคยท้อที่จะเดินตามความฝันติดตามจากรายงานชิ้นนี้ค่ะ
หลังเคยชิมลางติดทีมชาติชุดใหญ่ในศึก เอ วี ซี คัพ สองพันสิบสี่ ที่ประเทศจีน รวมทั้งศึกชิงแชมป์โลก สองพันสิบสี่ ที่อิตาลี มาปีนี้บุ๋มบิ๋มชัชชุอร โมกศรีวัย สิบห้า ปี ยังเป็นส่วนหนึ่งของทีมชาติไทย ทั้งศึกวอลเลย์บอลหญิงอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีชิงแชมป์เอเชีย ก่อนจะคว้ารองแชมป์พร้อมตั๋วไปแข่งขันชิงแชมป์โลกที่ตุรกีได้สำเร็จ นอกจากนี้สาวน้อยวัย สิบห้า ปี ยังได้ติดสอยห้อยตามรุ่นพี่ทีมชาติชุดใหญ่ ไปสู้ศึกชิงแชมป์เอเชียที่ประเทศจีนอีกครั้ง ต่อด้วยซีเกมครั้งที่ ยี่สิบแปด ที่สิงคโปร์ ก่อนจะก้าวมาเป็นผู้เล่นหนึ่งใน สิบสี่ คนของโค้ชออสในศึกเวิลด์กรังด์ปรีซ์ สองพันสิบห้า กระทั่งล่าสุดลงช่วยทีมคว้าแชมป์ วี ที วี คัพ สองพันสิบห้า จากประเทศเวียดนาม พร้อมรางวัลตำแหน่งหัวเสายอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์
ก็ได้ไอ้เนี่ยค่ะ Best Outside ค่ะ ก็หนูก็ไม่คิดหรอกค่ะว่าหนูจะได้เพราะคนอื่นก็มีดีกว่าหนูตั้งเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
ได้รางวัลมาแล้วมันเป็นกำลังใจให้เรา
ค่ะ มันทำให้เราแบบเหมือนแบบมั่นมั่นใจขึ้นมาอีกระดับหนึ่งอะค่ะ
ด้วยเทคนิคการตบที่หลากหลายทั้งตบตรง ตบฉีกและลูกหยอด บวกกับความสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เซนติเมตร และความตั้งใจเกินร้อย ทำให้บุ๋มบิ๋มชัชชุอรเป็นที่ไว้วางใจของผู้ฝึกสอน และถูกคาดหวังว่าจะก้าวขึ้นมาทดแทนรุ่นพี่ในอนาคต ซึ่งเจ้าตัวบอกว่ายังต้องพัฒนาเรื่องความแรงของลูกตบ และเรียนรู้เทคนิคต่างๆอีกมาก แม้จะโดนกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักว่าฝีมือยังไม่ถึงขั้นแต่นั่นก็ไม่ทำให้เจ้าตัวถอดใจ
แบบเหมือนแบบเอาไปทำไมคนอื่นมีดีกว่าตั้งเยอะแยะอย่างเงี้ยเล่นก็ไม่ได้เหมือนแบบค่ะ อะไรประมาณนี้แหละค่ะ ก็เหมือนแบบหนูก็ไม่ได้เสียใจเลยค่ะหนูแบบอยากขอบคุณเขามากกว่าที่แบบเหมือนบอกข้อผิดพลาดหนูมาว่าเหมือนแบบว่าหนูผิดพลาดอะไรตรงนี้มากกว่าค่ะ แล้วหนูก็จะเอาไปปรับปรุงแก้ไขค่ะจะเอา จะเอาชนะเขาให้ได้จะจะไม่ให้เขาว่าหนูได้อีกค่ะ
ความตำหนิตรงนั้นเนี่ยก็คิดว่าทำให้เด็กเรา อยากจะท้าทายที่จะสู้ว่าเออเขาเป็นอย่างที่เขาพูดหรือเปล่าที่เขาว่าหรือเปล่าผมก็ดีนะผมก็เป็นเป็นเป็นจุดดีที่เออเราจะได้เขาจะได้มีความท้าทายที่จะต่อสู้กับเอ่ออะไรอะคำพูดที่เขาว่ามาจริงหรือเปล่าเอาไปดูตัวเองสิถูกไหมเราก็ต้องพัฒนาตัวเองผมว่าเป็นสิ่งก็เป็นสิ่งที่ดีนะฮะแต่ว่าบางบางทีมันก็ เลยไปนิดหนึ่งอะไรพวกนี้ก็บางทีมันก็ท้อบางทีก็หมดกำลังใจเหมือนกันนะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็เราก็พยายามให้เด็กเราเนี่ยสู้ๆเต็มที่อยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นแข่งกับใครก็แล้วแต่
<laughs> การได้ติดทีมชาติชุดใหญ่ตั้งแต่อายุยังน้อยถือเป็นต้นทุนที่ดีสำหรับบุ๋มบิ๋มชัชชุอรที่จะได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์และในอนาคตอันใกล้เชื่อว่านักตบสาวดาวรุ่งคนนี้จะทำตามความฝันในการเป็นทีมชาติชุดใหญ่ได้อย่างเต็มตัว พรชนกฉลาดแย้ม ThaiPBS รายงาน